สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ หมู่บ้านคีรีวงศ์ อ่าฮะอันนี้คือบรรยากาศสะพานข้ามเข้าไปในหมู่บ้านคีรีวงศ์ยังไงถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ข้างใต้ ด้วยนะครับ นี่ บรรยากาศเงียบๆเขาว่าอากาศดีที่สุดของเมืองไทยนะเวลานี้ ดีที่สุดไหมไม่รู้ก็ ธรรมชาตินะยังไงก็ดีที่สุด นี่ คือบรรยากาศ สวย โอ้อันนี้เขาเรียกว่าสะพานบ้านคีรีวงศ์คลองท่าดี นี่มีคนถ่ายรูปด้วย เป็นมุมที่สวยเนาะทุกคนก็จะมาถ่ายรูป เหรอ
เมื่อกี้นี้ไกเห็นปลาดุกด้วยตัวใหญ่ไม่ต้องเปิด แล้วก็เจอโอ้นี่ไงปลา เมื่อกี้นี้ไกเจอปูยักษ์
มีคนค้นหาเหล็กด้วย
เขาคงหาทองไง บางทีเขาล่อนทอง
ปูยักษ์อ่ะ อยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็มีปลาดุกกับปลา
ในน้ำมีปลา นี่ไงตัวเบ้อเริ่มเลย
ฝั่งนู้นน่ะ เนี่ยผมงง
มอง